ทีนี้มาพูดถึงเรื่องความสุขบ้างที่เราพูดเราคิดถึงความสุขสบายนะั้เราเคยคิดถามตัวเองหรือเปล่าว่าอะไรคือความสุขสบายมีบ้านหรูหราใหญ่โตมีรถยนต์ขี่หลายยี่ห้อมีสวนไม้ประดับมีห้องแอร์มีห้องลลยครามเก็บของเก่าอวดความเป็นเศรษฐีมีตู้เย็นโทรทัศน์มีทุกสิ่งที่ต้องการเหมือนอยู่ในวิมาน มองลงไปที่กระท่อมปลายนาโน้นนสามีแบกจอบขันไถกลับจากไร่นามาดื่มน้ำผลขันใหญ่ที่ภรยาตั้งไว้ให้พักพอหายเหนื่อยก็ไปอาบน้ำที่ท้องร่องข้างบ้านกลับมาภรยาก็จัดการปูเสื่อเก่าๆที่นอกชานยกข้าวใส่กละมังมาตั้ง ลูกกลับจากโรงเรียนมาถึงแล้วสามพ่อแม่ลูกก็เข้าล้อมวงเสร็จแล้วสามีก็เอามือลูกท้องบอกเออสบายเหลือเกินแถมหยิบยามวนใบตองแห้งมาจุดสู่ควันขงมงเสร็จีมีเงินนี่สบายใจเท่าเขาหรือเปล่า ความสุขสบายไม่ได้มาจากที่อื่นหรือว่าสิ่งอื่นมันอยู่ในจิตใจของเรานี่เองถ้ามันพอใจมันก็สุขสบายทำไมพอใจจะเอาอะไรมาประเคนให้มันก็สุขไปไม่ได้หรอกคิดให้ดีความจริงในโลกเราเป็นอย่างนี้